จับคู่ผิด แม้ดึงตัวท็อปมา แสดงดีแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้โหวตเจ็ดพระนางเคมีไม่เข้ากันที่สุดในไทย ผู้ชมโอดบทดีแค่ไหน ดูยังไงก็ไม่อิน พระนางที่เพิ่งมาจับคู่เล่นละครด้วยกันแรกๆ ก็อาจจะโดนค่อนขอดว่าไม่เข้าตาแฟนๆบ้างล่ะ ดูแล้วไม่สมกันบ้าง เพราะต่างคนเขาก็มีคู่จิ้นของตัวเองอยู่แล้ว ช่วงนี้เลยมักมีประเด็นร้อนๆถึงหลายคู่ที่จับคู่กันแล้วแฟนๆหยีไม่อินเอาซะเลย ให้ได้ยิน ล่าสุดได้มีเหล่าบรรดาแฟนๆละครเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากในเว็บไซต์พันทิป ดอทคอม กันมากมาย อาทิหัวข้อกระทู้ที่ชื่อละครเรื่องไหนบ้างที่เคมีพระนางไม่เข้ากัน ได้มีแฟนละครคนอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคับคั่ง อาทิกรงน้ำผึ้งเวียพระพาย หลังจากที่เปิดโผละครเรื่องกรงน้ำผึ้งผลิตโดยมีเดียซีดนางเอกลงตัวที่ดาวรุ่งอนาคตไกล พระพาย รมิดา ประกบคู่พระเอกมือวางอันดับหนึ่ง เวียร์ ศุกลวัฒน์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกและน่าสนใจมาก และล่าสุดละครเดินทางมาถึงตอนอวสานแล้ว ซึ่งปรากฏว่าคว้าเรตติ้งตอนจบไป สี่จุดห้าสามหนึ่ง เอาเป็นว่าอีกหนึ่งผลงานที่สนุกแม้เรตติ้งไม่สูงมากก็ตาม จากศัตรูสู่หัวใจ อั้ม-มิกค์ ขณะที่จากศัตรูสู่หัวใจช่องเจ็ด เรตติ้งอยู่ที่ ห้าจุดสี่สี่หก สูงสุดคือเรตติ้งตอนจบ หกจุดหนึ่งสามห้า แม้จะเป็นตัวเลขที่สูงกว่าช่องสามเยอะ แต่นอกจากเรตติ้งที่ได้มานอนกอด ช่องเจ็ดอาจต้องมีการทบทวนกลยุทธ์เพิ่มเติมว่าในทุกวันนี้นอกจากตัวเลขเรตติ้งที่มากกว่าคู่แข่งแล้ว ยังมีช่องทางหารายได้ทางอื่นมากเพิ่มจากคอนเทนต์ละครหรือเปล่าจิตสังหารช่องวัน แบงค์พีค สำหรับจิตสังหารเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด คว้านักแสดงหน้าใส แบงค์พิติ มาปล่อยพลังรัก พีคภัทรศยา ร่วมด้วยนักแสดงอีกมากมาย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเรตติ้งดูจะเบาไปสักนิด เมื่อละครเดินทางมาถึงตอนอวสาน ซึ่งก็ถือว่าแบงค์พีคทำดีที่สุดแล้ว จบสวยแม้จะมีแฟนจอแก้วมองว่าเคมีของทั้งคู่ไม่ตรงกันตาม และเมื่อเปิดเรตติ้งตอนจบคว้าไปเพียง หนึ่งจุดห้า รักสุดท้ายเยจอมเวียง พระเอกดูเด็กมาก คว้านางเอกตัวแม่ บีน้ำทิพย์มารับบทเยป้าสายเหวี่ยง จอมวีนที่จะมาระเบิดอารมณ์ปะทะหนุ่มเยาวรุ่นรุ่นน้อง หนิงสรัน เรตติ้งคว้าไป หนึ่งจุดเก้า สายรุ้ง ป้องดูอายุเกินบท กดรีโมทเปิดไปดูช่อง สามสิบเอ็ด กันบ้างกับเรื่องสายรุ้ง การพบกันของนางเอกแซบแซมมี่คลาเวล และพระเอกมากฝีมือป้องนวัด เรตติ้ง หนึ่งจุดสี่ กำไลมาศ พี่เตย พี่เจนนี่ พี่จุ๋ยช่องสาม ส่งกำไลมาศ จุ๋ยประทะแรงพยาบาทเจนนี่เตย โดยกำไลมาศตอนอวสานคว้าไปที่ แปดจุดสี่ ดังดวงหฤทัย พี่ติ๊ก พี่คิม รับบทโดยคิมคิมเบอร์รี่ และเจ้าหลวงรังสิมันที่รับบทโดยพี่ติ๊กเจษฎาพร แต่หลังจากนั้นเรตติ้งเฉลี่ยทั่วไทยของดังดวงหฤทัยคือต่ำสองทั้งหมด ยกเว้นเพียงแต่ อี พี สิบ ที่ได้อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ส่วนท่านคิดเห็นเช่นไร จะเห็นด้วยหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันอย่างสุภาพได้ในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ